ไม่รู้ก็อันนี้กูเยอะอะพื้นที่กูเยอะอะลบเกนชินออกแล้วพื้นที่เยอะเลย
Tenacity are foundations of the Helios culture.
แล้วมึงเปิดบทสวดทำไมเนี่ย
มีคนไม่ไถ่มีคนไม่ไถ่แบบศัตรูออกให้ผมครับเขาปล่อยให้ผมตายครับเขาไม่ดักผมอยู่ครับผมฟ้องครับผมฟ้อง
มึงไม่เคยเปิดเพลงดีอ่ะก่อนกูนอนก็เปิดแต่เพลงแต่เพลง
นนได้ยินเสียงเสียงทุกคนไหมทั้งแบบทั้งออนไลน์ทั้ง
อุ้ยเหี้ย
ได้ยินหมดปะ
อะไรจ๊ะ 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 อืมโดนยกโดนยก
<laughs>
อืม
ไอ้เหี้ยมีครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เปิดไอ้เหี้ยนี่ตอนกูจะนอน
โดน อืมโดน
เฮ้ยซากุระ
เฮ้ยคิวเลนกลางคิวเลนกลาง
อันนี้อันนี้ อันนี้ บังใคร
To the most precious thing in your life.
ไม่เคยดู
บังอุ้ยบัง เอาไม่
ซาวเดอร์ไม่ใช่
What the fuck is sounder
เดี๋ยวไม่ไม่อ่านภาษาไม่อ่านภาษาต่างประเทศแล้วเหรอเขมรนะไม่
กูตัดเลือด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 
โอ้
อ่านแล้วเหรอ อันนี้มันเลือกฉากแล้วนะตอนนี้
อุ้ย อุ้ย
อ๋อทำวิทย์อยู่ วิทย์อะไรวิทย์กายภาพหรือวิทย์เวทวิทย์
Movement is key.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
ภูมิศาสตร์ก็
ถูกแล้วถูกแล้ว
จาอันนี้ไง เออ
ได้ได้เรียนกับเอ่อ
ปฏิพัฒน์
ไม่ใช่อาจารย์ภรรยาของอาจารย์มงคล
อ๋อ แม่งไม่สอนเหี้ยเลย
เฮ้ยใจเย็นดินี่ก็ด่าอย่างเดียวเลย
กูอยากด่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ความรู้เลย
เกลียดใครใครเนี่ย
Don't be appalled.
โอ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
Brute force.
ใครอ่ะ
เอ๋ยตัวตน
ดีแล้วดีแล้ว
น่าจะมีจิรภาไก่หมุนน้ำจิ้มเด็ดเผ็ดจะตายไปไม่เตะ
ก็เหี้ยแล้ว
ไม่อันนั้นอันนั้นครูไทยนี่หว่า
เออไง จิรภากัญญาน้อย
If I can get people to know
เหี้ย
แม่งกูเข้ามา
Helios,
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
จิรภาไหนเนี่ย
ไม่รู้เออคือไม่ใช่รู้รู้แล้วไม่ใช่
ฮะ
ครับ
ไม่ไม่หมายถึงครูอันนู้น ครูอะไรวะครูภาษาไทยอ่ะ
กูจิรภาเออใช่จิรภากัญญาน้อยอ่ะ เปิดเทอมมาวันแรกก็ขู่กูเลยว่าใจกูติดศูนย์
Don't underestimate it.
เยอะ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 
ตั้งป้อมนะตั้งป้อมนะ ขู่เฉย
ฮะ ตั้งแต่มหนึ่งมาเจอแกไงแล้วแกตั้งแต่เข้าแบบ คาบแรกแกบอกใครไม่ส่งงานติดศูนย์
แมนมา เออ
เหี้ยกูขยันเลย
อยู่เลย
ของเราถูกโจมตี
เยอะอ่ะมันเยอะเกินไป
จากเกรดศูนย์จุดห้ากลายเป็นหนึ่งจุดห้าเลยทันที
หนึ่งธรรมดาเนี่ยแหละเพื่อน
เอา
ก็ว่าไป
อย่างน้อยตอนจบมสามมากูเกรดสูงมากบอก
เท่าไหร่วะ
สองจุดหก
ไอ้เหี้ยมึงน้อยกว่ากูอีกเหรอ กูว่ามอต้นกูไม่ตั้งใจเรียนแล้วนะ
มต้นเหรอมต้นกูไม่ใช่ไม่ตั้งใจเรียนถ้ากูตั้งใจเรียนเดี๋ยวทั้งห้องไม่ได้เรียน
เยส
Don't be appalled.
พี่ก็เกินไป
I have proof.
An ally has been ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ไม่ตาย
ว่าไงแดน
กูอยู่กับมึงตั้งแต่มกูอยู่กับมึงตั้งแต่มต้นนะ
แต่มึงแต่มึงไม่ได้อยู่กับกูมหนึ่งอะแดนมึงต้องรู้รู้รสของไอ้โบ้
What the fuck is that? อ๋อไอโบไอ ไอเหี้ยน่ะเออ
เนี่ยแม่กูนึกว่าแม่งไปโกรธใครมาแม่งเส้นเลือดขึ้นหน้าตลอดเวลา
ตอนมหกมันก็ดู
เชียร์เชียร์อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
ตอนปหกอ่ะ
ปหก
เออกูเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับมัน
เชียร์อะไรอะมึง
หรือไม่กูอยู่คนละห้องแหละ
มาดิ
กูเลยอาจมองมันแบบนั้น ความกูแตกเลย
พอหนุ่ม
ยังไม่ตายเออ
ปิ้ว โอ้โซก้าไม่เสียฟิกแล้ว
เออน้องได้เรียนไอเอสกับครูนันไหมวะ
ได้เรียนไม่ได้เรียนไอเอสอย่างเดียว เรียนทุกอย่างกับครูนันเลยห้องสอง
อ๋อเออห้องสอบอันนี้นี่หว่ะ โดนหมด เออ เฮ้ยเอามาดิ
จัดไปเนาะ
จัดไป อืม
ตีป้อมดีกว่าทุกคน
อ่ะ
เชียร์แล้ว
Ooh.
แบก
ยาย
แบกสาวที่มี
อุ้ยเหี้ย
I am going to feast your eyes.
เพื่อนมันนั่นแหละ
ฮะ
ไม่ไม่เขาเขาเป็นรุ่นแม่แล้วอ่ะเขาเล่น Free Fire เฉย
<laughs> ไอ้เหี้ย ปอนอย่า
ไม่หมายถึงไอ้บิวไง
ไปเล่นอยู่บน
รู้ว่าเสียเป็นคงต้องขอร้องมึงฆ่ากูเมื่อกี้
โอ้ยอะไร
แม่งไววะ
Other meat.
ไว้โดนลัดนะคะเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ที่ลูกเมียเอาบนนะ
ตามไปสุดขอบโลกล่าไม่เอาละ
โจมตี
ไม่ทันละ
มาให้กูฆ่าไหมมึงอ่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะฮะ
ถอยถอยถอย
โจ๊กเกอร์ไปนะโจ๊กเกอร์ไป อันตีอีกประมาณสิบ
บิแจนข้างบิแจนข้าง
สิบ
ไม่ข้างแล้วไปแล้วรอก่อน ตึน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 
โอ้
ไอโนมิเนคิเมไฟ กูไม่น่าดิฟมาเลยวะ
นะฮะ
พี่ไปกับผมไหม ซ้อนท้ายมาเลย
ตอนท้าย
ไปเลย let's go
จัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไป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 
โอ้ยกดไม่ทัน มึงเห็นคิวเลยไหม
ดักดักบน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 แล้วเร็วเดินบนเดินบนเดินบน
If I can get people to know Helios more, then the hard work is worth it.
ไอ้เชี่ยแดนโซโล่คน เดียว สี่สาม สอง แล้วเมื่อกี้กูหมุนไปทางไหนเนี่ย
กูอะ เอ็นเดเวอร์ไอ้สัส
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงว่าตอนนี้ใครจะเอ็ม กูว่าทูเลน
กู ว่ากู
กูว่าทูเลน
กูแบกแล้วนะ แบกขี้
มาดูมาดู
ฮะ
มาดูโกโกต้องแผนการ ลงลงสองประเด็นนี้นะ
ถอยแดนถอย
จะใส่ป้อมไปหรอเนี่ยแผนการเล่นเล่น ตอนตอนกูเล่นโลมอ่ะ กูพวกเลยนะ
เล่นเล่นล่างเล่นล่าง
คือพวกกูเลย พวกกูเลยพวกกูเลยคนเดียวหรอ
ปุ่ม
โคตร เจ๋งเต้ยิ่งหาย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ตอน ตอนตอน
I had this best friend back home, but
ตอน
ว่าอะไร
เล่น ขึ้นกูดู
never mind.
เนาะ
เออตามตามตามถามว่าใครจะไปอยู่กองบ้างเนี่ย เหลือไปไหม
โม
ชักว่าวอยู่ อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวช่วย ไปอยู่
อะไรอีกแล้วโอ้วะทำอะไรอ่ะ
ถ้าแก้แค้นแค่นี้กูก็พอใจแล้ว
มีมีมีมาโอเค
รับ
มันไปมันไปมันไป
บุกได้
An ally has been defeated. An enemy has been
เอ้า
โอ้ย Enemy double kill.
กูไม่น่าชนเลย
Enemy triple kill.
แดนแดนแดนเดี๋ยวมึงกับกูละ
เจ๋ง
เพื่อนรักคู่หู
โจ๊ก
ป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง
skill ultimate ยังไม่พร้อมป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
อันตีไม่เห็นยังไม่พอ
super creep ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
Expresses how earnest we are in
กูว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเข้า
ตีมา บอก
every battle we fight.
อันตีอันตีมาบอก
อันตีกูมาแล้วเอาเลยไหม
เอาเลยเอาคิซี่นะ
Hop on, my friend!
Come on my friend มึงถอยมันหนีออกจากกูทำไม
You have defeated an enemy.
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
กูรู้ว่าใส่แว่นอยู่เลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ช่วย
แม่อะไร
สับจื้อ
Equality and tenacity are foundations of the Helios culture.
รอดตายเลย ไม่รู้ดูเลยว่า
กอดกอดไปกับกูตอนท้ายกูมา
นี่มึงหนีกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
ตอนท้ายมา
ไง
จะรวยหรือเปล่า
Don't be appalled.
เรารอดว่ะแดน
I have brute force, but I'm not blind.
อะไรที่มึงจะไม่ได้อะไรที่มึงไม่ได้เห็นมึงก็จะได้เห็น
ไอ้ยูฟังเราเล่นสนุกสนุกไอ้เหี้ย
เหนื่อยไหวเฮีย ไปกับกูไหม
Oh, the melodies. Hop on, my friend!
แดนกูออกแดนกูออกกูไม่ไหวกูไม่ไหว ลาก่อน
An ally has been defeated.
ข้าวอย่างเดียว
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวกูออกไปคอยก่อน
เดอะทอย
เกม
เดอะทอยเดอะทอยนี่ร้องเพลงอะไรนะเดอะทอย
Oh, this tastes better than any other meat.
อันตีใส่คิ้วกูเห็น
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ว่าไหน
An enemy has been defeated. Double kill.
เดี๋ยว ได้เออ ได้
Defeated.
กูจะเล่นกับไอแดนบ่อย
I am going to feast your eyes.
ใช่
หนักกว่านี้ก็มีแล้ว
An ally has been defeated.
พอไหมทูเรน
เฮ้ยน้องปอน
โอ้ยล็อกบอล
I had this best friend back home, but never mind.
น้องเลือกได้ไม่ไร
Has been defeated.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
An enemy has been defeated. Double kill.
เอ้ยกำลังไป
เพื่อนพี่กำลังหลับอยู่เลยฮะเมื่อกี้
Enemy ultimate.
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาไงวะน้อง
ป้อมไม่แตกลงเกมทีเว้ย
โชว์โชว์โชว์
รู้เปล่าตอนนี้เรา
เสือก
เดินผ่านไปยังอีกมิติหนึ่งเพื่อจะไปอิเซไคต่างโลก
เพื่ออะไร
แล้วเราก็จะ
เพื่ออะไรเนี่ย
หาพัก
เราก็จะไป
ใช่ไหม
ทั้งหอ แล้วเราก็จะไปต่างโลก
พักใช่ไหม
เราก็จะเป็นตัวกากาเราจะมีเราก็จะมีความรู้สึกแบบมือเดีย